กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 19 ครับ สวยงามยามเช้าๆเลยครับ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆลงรักเก่าๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ ด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัดบ้านนาหัวช้างครับ สกลนครครับ ปีพ.ศ. 2507 ครับ เหรียญสวยๆ คมๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มๆ แน่นๆ มันๆ เลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋ครับ หลังพระแม่นางกวักครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ พิมพ์7ชั้นครับอกล่องหูบายสีครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังแบบครับ ลักเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 9ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับที่ระลึก2478ครับ เหรียญหล่อโบราณครับ รายการที่ 10ครับ เป็นพระสมเด็จครับ ไม้งิ้วดำแกะครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆแก่งๆเลยครับแน่นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาจับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 12ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ รายการที่ 13ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ใต้ฐานตัวทอครับ รายการที่ 14ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่ามันๆเลยครับ เก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 15ครับ เป็นพระพุทธหล่อโบราณครับ เนื้อเมฆพัดครับเนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 16 ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับหลังยันครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ 17 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อฉ่ำฉ่ำแก่งแก่งเลยครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 18 ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ หลวงพ่อทบเมืองมะขามหวานครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการที่ 19 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับไม้โพแกะครับ ใต้ฐานอักขระเลขยันต์ครับ มีโค้ดด้วยครับ15ครับ ไม้โพแกะเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่ 21 ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เก่าสภาพใช้ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ นวลนวลเลยครับ เนื้อนวลนวลแน่นๆเลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับมันๆเลยครับ เหรียญหล่อโบราณพิมพ์สามเหลี่ยมครับ รายการที่ 23 ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระปางลีลาเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆเลยครับเลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับ จิตตคุตโตครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตครับ ปีพ.ศ. 2512 ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อผางครับ เมืองขอนแก่นครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยครับ 2 ดอกครับ หายห่วงครับ ด้านหลังเป็นยันครับ หลวงปู่โต๊ะครับ รุ่นสร้าง หลวงปู่โต๊ะครับ วัดตึกครับ สวยๆเลยครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดตึกครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อหลิวครับ วัดไร่แตงทองครับ เมืองนครปฐมครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ ใส่ไข่2ฟองครับ นุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่1ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ หลวงพ่อคูณครับ ปริสุทโธครับ ต่อโค้ดเลยครับ ใต้ฐานครับ ทวีคูณครับ ปีพ.ศ. 2537 ครับ พระกิ่งหลวงพ่อคูณเนื้อมันๆเลยครับ รายการที่2ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ นวลนวลมันมันเลยครับ รายการที่3ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้ออันปาก้าเก่าๆค่ำๆเลยครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่4ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพ.ศ. 2469ครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ สวยๆคมๆเลยครับเนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ รายการที่6ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลครับทิมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ราคาบางบางเบาเบาครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่8ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับเนื้อสำริดครับ ใต้ฐานเป็นอักขระเลขยันต์ครับ มันๆเลยครับมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จ เหนือหัวครับ เนื้อผงสีชมพูเลยครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่ครับ ด้านหลังเป็นชฎาครับ สวยๆครับ งามงามเลยครับ พุทธคุณครอบจักรวาลครับ สมเด็จเหนือหัวครับ รายการที่10ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นอาจารย์แจ๊ะปลุกเสกครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆมันๆเลยครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักครับ หลังแบบครับ ปิดทองเก่าครับ ฝังตะกรุดครับ ฝังตะกรุดทองคำครับ สามดอกครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ พระสวยๆ มันๆ ยามเช้าๆ ครับ ขอบคุณครับ